กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี
ครับสวัสดี
เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องอาเนยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ คู่หวานสิมาพากัน
เอาไว้
<laughs> มากินนั่น
กินเผลอเนาะ
กินก๋วยเตี๋ยวป้าลุงเอ้ยกินเพอหั่นแหละเพอบ้านเฮาเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
ก็บ่ได้กินบ่อยๆดอกป้าลุง
พี่น้องอะ
เฮิงๆกินเทื่อหนึ่ง <coughs> เห็นแล้วคืออยากเนาะมาเลย
เพิ่นคิดยากแล้วพาเพิ่นมากินพี่น้องเอ้ย
แม่น คนท้องคนไส้ก็อยากไป
นั่นเพิ่น ท้องของคนพ่อนั่นก็ท้อง
<laughs>
มีท้อง
ก็อันนั้นมีท้องแต่บ่มีน้องเนาะป้าลุง <laughs> มันน้องเนยอยากก็เลย
เพิ่นอยากแล้วพาเพิ่นมากิน
เอามากิน ถ้าหัวแตกนอน ย่าก็สิซื้อมาให้เพิ่นกินอยู่เรือนเนาะ หนาวป้าลุงเอ้ย เอ้า เอาน้องเอาเนยเอาเอาเป๊ปซี่มาให้กินนำ
โค้กนี่นี่
โกกบ่ อืมเย็นเย็นป้าลุงเอ้ย
โค้กพี่น้องแบบซี่ดอก ขวดละยี่สิบบาท
สิบบาท
คิดบ่
นั่งรอเพิ่น
รอเพิ่นเฮ็ดให้เนาะ
แล้วออกมาบ้านน้องนกเขียนป้าลุงเอ้ย บ้านน้องนกเขียนเมืองไชภูทองเนาะแขวงสะหวันนะเขต
เฮ้ย <laughs> วังสองคอน
แม่นเหรอเออเมืองเมืองสังคอนบ่ <laughs> ขอโทษเด้อป้าลุง <laughs> ออกไปมั่ว
เมืองสองคอนเนาะ
เออ เราก็จำแต่ชื่ออั่นบ้านเราได้เนาะเราก็ลืม
อากาศยังร่มคือเก่าเนาะพี่น้อง
แม่น
ยังอากาศยังเย็นๆอืม ค่ำมาแม่เน้อบ่อาบน้ำเลย
<laughs> เว้าไปเด้อ
<laughs>
พออาเนยน่ะบ่อาบน้ำเมื่อคืนนี่ป้าลุงเอ้ย
อาบทุกมื้อก่อนนอนเนยบ่ย้านหนาว
เพิ่นบ่อาบน้ำแม่น้องอาเนยให้เพิ่นนอนนอกมุ้งเมื่อคืนบ่ได้ဆောเลยน้ำบ่อาบ บ่ให้นอนได้
อาบทุกมื้อน้องเนย
<laughs> เว้าเล่นเว้าหัวป้าลุงเอ้ย
ลมแก่แล้วก็บ่พลาด
แก้มันบ่
มันเนาะ ว่าอยากคิดอยากปลูกมันนี่เห็นเขาเจ้าแก่มันพี่น้อง
อยู่บ่ทันได้เฮ็ดได้เฮ็ดไปโลดเนาะป้าลุงเนาะ เหือแรงมีอยากเฮ็ดหยังเฮ็ดไปพวม
จักหน่อยอายุหลายนี่เฮ็ดบ่ได้เด้อ
แม่น
คันเฒ่าส่ำพ่อใหญ่แล้วก็ฮ้อยอยากถอยแหน่แหละ
<laughs>
ร่างกายยังแข็งแรงอยู่
ผมยังเป็นคนเฮ็ดไปโลด อื้อ
ก็มาใส่เกาะเด้อ
มานี่แหละน้องเคียนนี่
อืม
ขอบใจเด้อบ่
อืม
อืม
เอา
ปรุงกับปลาลุงไอ้บ้าน อืมมามา
ปีไข่แล้วก็ท้าทายตามบางบุญ
ยังก็
ปีไข่ตามบุญนะ น้องไข่
โอ้
เกี่ยวในด้านไปไป ปีไข่
มามาพี่น้องมา
แม่น ขายได้ได้ตามปังบุญนะเจ๊
อืม
คนไปไปจับมันขายเป็นบาง
อืมปลาลุง
เข้าไป
แม่น้องเนยนะมากมากอันนี้นี่ ลูกโดดนี่กับอันนี้ อืมพอน้องเนยกินไปตาแซ่บใช่ปะ
เห็นยังอยู่บ้านนะ
อยู่บ้านนะ บ่ได้เฮ็ดหยังว่าสิปลูกบักแตงอยู่แตงบักถั่ว
ปีไข่แล้วก็ท้ายคู่มือส่วนขึ้นน่ะ
มา แล้วปลูกบ่ อืมถั่วพุ่มบ่ อืม
ขายขนมน่ะไปคู่มือ
อืม
ไม่ได้มาแล้วก็ทอดขนม
อืม
ไปส่งตลาดหน่อยสามโมงมาแล้ว
อืม
ไปซื้อแล้ว
แซ่บพี่น้อง
อืม หิวข้าวบ่พอเนย
มันเด้อบ่ลุงเด้อ แซ่บเลยจอ
อืม
เราไปหาเก็บทั่วบ่บัดนี้นะ
อืมสะออนเด้เนาะบักถั่วเพิ่น เพิ่นปลูกก่อน
ได้คนละแสนแสนฝ่ายขายกับขนมที่เพิ่นตั้งเสียกัน
อืม
ไปคู่มือ ขนมปี๊บขนมของเรา
อืม
ทอดนะก็ทอดอะไร
ปล่อยช้ำผิดไม่ขนอน
อันนี้ก็ ป๊อปคอร์นแล้วนะ
อืม
ต้องหาเราทงลงหน้า
อืม
นอนบ่ายสองออกไป
อืม
อืม
สามโมงนอนเลิก
ปะลุง
หัวตัวไป
พอนึงบ่เอาบ่ บ่มักบ่
ไปไปเอง อะไร ก็
<laughs>
เอ้า ไปไปไปได้เลยควรเอาคอยว่าน้องกับเบอร์ที่ ไปแล้วห้องหอยหอยหอยลง
<laughs>
เก็บเงินหลังเอาตลาดหน่อยจะรู้ไหมจะไปเงินใด
แม่น พี่น้องถั่วงอกผมมี
อืม
ไปแล้วก็หอยใส่รถ
อืม
ไปแล้วก็ที่นั่นไป
อืมแซ่บปะลุงบักพริกกับเผ็ดเด้อบ่เนย
เป็นโครงการบ่
อืม
อืม พี่น้องมามามา
ปะลุง อืม แซ่บๆปะลุงเอ้ย
ไปขี่ไปเที่ยวนะ
กาดหอม
นานๆจะได้กินเทื่อหนึ่ง เฮ็ดแต่เวียกแต่งานอยู่ เรือนอยู่ซาน อืม ตะลุง กะปิ อืม
เอาพี่น้องครับ กาดหอม
เผ็ดหั้นยังอยากกัดเผ็ด <laughs> มักมักกิน บ่
เอาพี่น้องมา หัวลาย พูดกับพี่นะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพออยู่เมืองลาวมีพริกกัดพ่อ มีกะปิ
แม่น
ตั้มเนาะ
คนลาวเขามักกินแบบนี้บ่ลุงเอ้ย
แล้วก็มีผักกาดหอม ใบพลู
ไปพูบ่
พลูข้าว น้องพลูข้าว
บ่แม่นใบอันเขาเอิ้นใบหยัง
อันนี้การโรคโควิดใบ
บ่
อืม
กินหลายๆซะ กันโรคโควิดบ่ลุง <laughs>
ป้องกันนี่คือ ใบเนี่ย พ่อเนยดูอยู่ ในรายการมันจะค่ายใบ ใบพลูนั่น เจ้าห้องใบอยู่ ใบพักอีเลิศเฮาในใบพลูนี่ตอนนี้มันบ่แม่น
บ้านเฮาก็เอิ้นบักอันผักอัน
ใบหยัง
ผักหยังวะลืมแล้ว ผักเต่าทองบ่
เอออันนี้แหละการโรคโควิด อืม ผักเลย
แซ่บบ่
แซ่บพี่น้อง แซ่บบ่ อืม อืม ก็ต้อง ตามผักกาดหอม ข้าวบักพริกใส่กะปิ
เอามาแม่พอน้อยหมากหนึ่งทุกเกียวเด้อ เอาลูกโดดมาให้เลย
อืมตัวคำหนึ่ง
เอ้ย
ก่อนจะลาไป
โอ้ยมาเพิ่นมาขวดเฮาวังใดเนี่ยอย่าลูกบ่เอาลูก ปะลุงคลิปนี้ก็สมมาพาควรมาน้องเนยก็สิขอลาเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องอาเนยเด้อปะลุงสบายด
สวัสดีปะลุง
ี
เยียบ